คุณวิโรจน์สสว่าที่สสก้าวไกลออกมาแฉประเด็นนี้นะคะ ล่าสุดตำรวจค่ะก็รับลูกเลยเดี๋ยววันนี้จะมีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย เตรียมจะมีการเช็คบิล ห้าถึงหก รายตำรวจทางหลวงที่ไปพัวพันส่วยสติกเกอร์นี้นะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้ละค่ะ จะเผยชื่อให้ชัด มีใครคนไหนเกี่ยวข้องบ้าง ช่วงหน้ากลับมาเนชั่นทันข่าวเที่ยงค่ะ
ที พี ไอ ไบโอแซน ดับกลิ่นปลอดภัย ไม่มีสารตกค้าง ลดปัญหาส้วมอุดตัน ท่อระบายน้ำอุดตัน บำบัดน้ำเสีย กำจัดกลิ่นในฟาร์มปศุสัตว์ เร่งการย่อยสลายขยะและลดกลิ่นเหม็น ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยง สั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก หก ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เว็บไซต์ ที พี ไอ โพลิน ดอท คอม ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล Lazada Shopee ตั้งหัวเสง ฟู้ดแลนด์ วิลล่ามาร์เก็ต และร้านโมเดิร์นเทรดชั้นนำ
ผู้เชี่ยวชาญเตือนช่างสักคิ้ว ลบคิ้วควรให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยและมาตรฐานทางการแพทย์ การลบคิ้วด้วยเลเซอร์ต้องทำโดยแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น
เครื่องสักเนี่ยเอามาจำหน่ายทั่วไป แล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจผิดว่าใครก็ได้สามารถที่จะใช้เครื่องลบรอยสักอันนี้ได้เนี่ยนี่ถือว่าไม่ไม่ถูกต้อง เพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นมันจะลงลึกมากกว่าการสักคิ้ว บางท่านอาจจะเกิดแผลเป็นคีลอยด์ขึ้นมาทำให้ไม่สามารถที่จะสักคิ้วต่อได้นะคะ
นี่เลย ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว